โอ้ยเหี้ย กูต้องนั่ง อย่าดึงกูไม่ต้องดึงกู ไม่ต้องจับกู มึงอย่าเบียดมึงอย่าเดินดิมึงกด จะกดเดินทำเหี้ยอะไร นิ่ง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 ไว้มึงจะกดเดินให้มันชนกันนะ
โอเคนี่ไว้
แล้วพี่มนต์กูไปไหนล่ะ
เดินนี่
เหี้ยพี่มนต์นะ
ผมไม่ได้เดินนะผมนิ่งๆอยู่ ไอ้บอลช่วยด้วย
ก้า ก้าช่วยด้วย
เอ้ยช่วยด้วย
เอากระไป
ดูผมนั่งหมูดิ้งเราไปแล้วเราเหลือแค่สองคนนี้
เอาไอ้เหี้ยแป๊บนึง มึงจำได้ว่าเกมอะไรวะเกมอะไรที่เราเล่นกันแล้วเราเป็นลิงกันอยู่สองคนนะ กูลืมแล้วอะ ที่แบบเหมือนเราเป็นลิงที
เยี่ยมเลยไอ้เฮีย่
เหมือนเราเป็นลิงที่ไม่รู้เทคโนโลยีไอ้เหี้ย
จำไม่ได้มันเยอะ
เหี้ยแล้วคือแบบเกมไหนเราเล่นไม่เป็นนี่คือแบบเหี้ยเราแม่งเป็นลิงจริงๆอะ แล้วเราจะไปยังไง ข้างบนเหรอ
มันต้องปีนเครื่องนี้ไป
แต่อาหารกูก็จะหมดไอ้เหี้ยมึงมีเกมอาหารมาได้ปะเนี่ย
เตรียมมาอยู่นิดนึงอ่ะ
ค่อยขอบคุณครับ
เย้
นะ <laughs> มันก็ต้องพัก
ยังไงเรา no
ข้างบนซ้ายปะ
เราต้อง
มึง มึงเหมือนมึง energy เยอะกว่ากูอะมึงต้องนำปะ
โอเคได้ อันหนึ่ง เอจีหมดอันหนึ่ง
ใครขายไอติมวะ
ขอกินข้าวแบบ
ไอ้ยมันมีอาหารนะแล้วใครนกไข่ผิวปากแล้วนะ ใครขายไอติมอยู่ข้างบนอ่ะ
อมแล้วดูด อมแล้วดูด
อ่า ไอ้กา ไอ้กา เอ้า
เรียบร้อย เรียบร้อย ใส่แล้ว
เออ อ้าว ไอ้กา